สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุยให้จบข่าวกับผมอดินันท์เหมือนอย่างครับค่ำคืนนี้เราคุยกันถึงเรื่องของผลกระทบจากโควิดนะครับและตอนนี้เรากำลังนับถอยหลังครับเรารอวันอังคารหน้าจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็มาตรการอย่างเป็นทางการที่จะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโควิดจะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าก่อนจะถึงวันนั้นเนี่ยอยากจะฟังความเห็นของคนที่ได้รับผลกระทบครับว่าเขาเดือดร้อนอะไรอยากให้รัฐบาลช่วยอย่างไรหนึ่งในภาคส่วนที่กระทบหนักหนาสาหัสจริงๆก็คือภาคการท่องเที่ยวครับคุณผู้ชมคงจำกันได้ปีที่แล้ว ทั้งปีไม่ได้เที่ยวเลยนะฮะสงกรานต์ก็ไม่ได้เที่ยวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กำลังจะดีมาเจอรอบ2หนักหนาสาหัสเข้าไปอีกวันนี้เราจะคุยกับคนที่เขาทำเรื่องท่องเที่ยวนี่แหละฮะว่าเขากระทบอย่างไรและเขามีข้อเสนออย่างไรที่ว่ารัฐบาลควรจะทำแบบนี้นะเพื่อจะต่อชีวิตเดินหน้าไปด้วยกันได้นะครับวันนี้เราจะคุยกับดร.อดิตชัยรัตนานนท์เลขาธิการสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณมากครับวันนี้มาคุยกับเราแล้วก็ ต้องบอกว่าสาหัสจริงๆ
ครับ
ช่วงที่ผ่านมาอยากให้เล่าสักนิดหนึ่งครับว่าทำท่าจะดีมาเจอรอบ2สถานการณ์มันเป็นไงบ้างครับ
ผมอยากจะให้ดูสถิตินิดนึงนะครับปี 62 เนี่ยเรามีรายได้จากการท่องเที่ยวประมาณสัก 3.2 ล้านล้าน 18% ของ GDP
ครับ
พอปี 63 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราเหลือประมาณสัก 8 แสนล้าน
จาก 3.2 ล้านล้าน
เหลือ 8 แสนล้าน
เหลือ 8 แสนล้าน
แต่ว่า
ครับ
การท่องเที่ยวภายในประเทศของเราเนี่ยมีประมาณคนไทยเที่ยวไทยประมาณ 166 ล้านคนครั้งรายได้อยู่ประมาณ 1.08 ล้านล้าน
ครับ
ปีที่แล้วเราเหลือประมาณสัก 90 ล้านคนครั้งเหลือประมาณ 4.8 แสนล้านนะครับแล้วถามว่าแล้วกลุ่มเราคนกลุ่มแรงงานในภาคท่องเที่ยวนั้นมีเท่าไหร่มีประมาณ 4.4 ล้านคน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นก็คือว่าปีที่แล้วปี 63 ทั้งปีเนี่ยนะครับตลาด inbound เนี่ยก็มีมาแค่ 2-3 เดือนแรกนะครับมีอยู่ประมาณสัก 6-7 แสนคนละประมาณ 690,000 แล้วก็หายไปเลย
ครับ
นะครับแล้วก็พอเข้ามาเหลือตลาด domestic ซึ่งถือว่าเป็นตลาดคนไทยนะครับแล้วก็ทุกคนก็ผู้ประกอบการนำเที่ยวทั้งหมดก็แห่มาทำตลาดคนไทย
ครับ
ซึ่งสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือหลังจากที่เดือนมกราวันที่ 24 มกราคมรัฐบาลจีนประกาศ shutdown ก่อน
อันนี้คือปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ปีที่แล้วนะครับปี
ครับ
2563 ซึ่งถือว่าเป็นวันตรุษจีนแล้วกำลังจะเริ่มเข้า peak season นะครับก็รัฐบาลจีนประกาศก็ตลาดที่สำคัญก็คือตลาดจีนที่มีสัดส่วนอยู่ประมาณสัก 30% ของประเทศเราก็หายไป
ครับ
หลังจากนั้นมานะครับก็ประเทศเราก็เริ่มมีการติดแล้วทั่วโลกเริ่มติดก็พอเข้าเดือนกุมภามีนาประเทศเราก็เริ่มที่จะ shutdown แล้วพอเมษาก็ทุกอย่างจบ
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็ยื่นมาจนถึงเดือนมิถุนา พอเริ่มเดือนกรกฎาเราก็เริ่มมีการปลดล็อกแล้วก็เริ่มที่จะมีการรณรงค์ให้คนไทยเที่ยว
ครับ
นะครับ แต่ว่าการท่องเที่ยวมันไม่ได้บอกว่าพรุ่งนี้สั่งให้เที่ยวเราจะเที่ยวได้เลย
อืม
ถูกไหมครับทุกคนต้องวางล่วงหน้าเพราะนั้นเริ่มมีการปลดล็อกเดือนกรกฎาคนก็จะเริ่มเที่ยวจริงๆเนี่ยก็ประมาณสักเดือนกันยาตุลา
ครับ คือกรกฎาเสร็จก็วางแผนต้องลางานต้องหยุดอะไร
ใช่ใช่ฮะก็
ครับ
พอเดือนสิงหาเริ่มมีบ้างแต่กันยาเริ่มดีขึ้นตุลาเริ่มดีขึ้นตัวเลขเริ่มเห็นได้ชัดพอพฤศจิกาก็ดีพอเข้า
ครับ
ธันวาถือว่าเป็น peak season เนาะแต่เป็นช่วงอากาศหนาวแล้วปกติคนไทยเราเนี่ยจะนิยมเที่ยวเดือนธันวาอยู่แล้ว
ครับ
เราก็มาเจอโควิดระลอกใหม่พอเจอระลอกใหม่เสร็จปุ๊บพอมามกรากุมภาตอนนี้ทุกอย่างมันจบไปแล้ว
ครับ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นประเด็นแรกที่ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับคือ
ครับ
ช่วงที่เกิดโควิดครั้งแรกนั้นผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็ยังพอจะมีทุนทรัพย์อยู่บ้าง
เรียกว่ามีเงินเก็บ
มีเงินเก็บ 2เนี่ยก็มี
ครับ
มาตรการบรรเทาความเดือดร้อนของภาครัฐอยู่บางส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการชดเชยนะครับแรงงานก็ดีนะครับหรือมาตรการซอฟท์โลนก็ดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับช่วงที่ก่อนที่จะมีการปลดล็อกเนี่ยก็ถือว่าจะทำให้ผู้ประกอบการบางส่วนได้รับผลกระทบเบาลงแต่บางส่วนไม่ไหวก็เริ่มปิดตัวไปก็มีการยกเลิกการจ้างงานไปอะไรก็ว่ากันไปแต่พอเข้าเดือนกรกฎานะครับรัฐบาลก็เริ่มมีโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับเริ่มมีการผลักดันให้อสม.ได้เดินทางก็ทำให้ผู้ประกอบการบางส่วนก็เริ่มกลับมาทำงาน
ครับ ครับ
แต่อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าโรงแรมภัตตาคารอาหารรถต่างๆเนี่ยพอเริ่มกลับมาทำงานหลังจากที่มีการปิดไปหลายๆเดือนเนี่ยทุกอย่างต้อง maintenance ใหม่หมด
ต้องเอาทุนมาปรับปรุง
หนึ่งทุนอาจจะไม่เหลือก็ต้องไปกู้ยืมอะไรที่ทำได้ทุกคนก็เริ่มเอามาควักก๊อกสองยังไงก็ต้องมาสู้กัน
ครับ ครับ
นะครับแต่คิดไม่ถึงว่าหลังจากที่เริ่มมีการลงทุนอย่างบริษัทรถเพื่อนผมหลายร้อยคัน ก็อุตส่าห์ไปซ่อมไปอะไรมาปุ๊บพอมาเจอโควิดระลอกสองทุกอย่างจอดสนิทหมด
ครับ ครับ
นะครับโรงแรมที่อุตส่าห์ไปซ่อมแซมนะครับทุกอย่างมันสนิทหมดทีนี้ปัญหาก็คือว่าพอมาระลอกสองนี้ทำยังไงสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าบับเบิลหรือว่ากันชนที่เรายังพอมีที่ใช้ไปกับช่วงแรกมันหมดไปแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็พอมาระลอกสองเนี่ยการลงทุนมันเกิดลงไปหมดแล้วแล้วพนักงานที่เราเรียกกลับมาแล้วล่ะ ยังไม่ได้เริ่มทำงานเลย <laughs> ก็ จะต้องจ่ายเงินเดือนก็ปรากฏว่าทุกอย่างก็
ปิดอีกแล้วฮะ ครับ
ตอนนี้ทำยังไง
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เห็นชัดๆคือลูกค้าเตรียมจะเดินทางช่วงปลายธันวามกรากุมภาบางรายก็มีการจองแล้วบางรายก็มีการจ่ายเงินแล้วตอนนี้ทุกคนก็ต้องไปแก้ไขปัญหาเหล่านี้ทั้งหมด
ครับ
นะครับเพราะนั้นสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นก็คือโดยเฉพาะผู้ประกอบการในบริษัทนำเที่ยวเนี่ย แทบที่จะเข้าไม่ถึงมาตรการของภาครัฐเลยตั้งแต่ครั้งแรก
ครับ
นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆสิ่งหนึ่งที่เราถือว่าเป็นความข้องใจนะก็คือว่า ช่วงที่เกิดโควิดรอบแรกทำไมเหตุใดพวกเราที่อยู่ในระบบประกันสังคมระบบที่คนที่มีเงินเดือนกลับได้รับการเยียวยาช้ากว่าคนอื่นเขา
คือ ต้องผมไล่ให้คุณผู้ชมตามแบบนี้ฮะ
ฮะ
คือคนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ก็จะส่งประกันสังคมถูกหักโดยอัตโนมัติ
เหมือนกันใช่ฮะ
แบบที่เราเรียกว่ามาตรา 33 อยู่แล้ว
ถูกครับ
แล้วรอบที่แล้วพอเขาเยียวยาเขาจะเยียวยาอาชีพอิสระ
ใช่ครับอาชีพอื่นๆไปก่อน
คนที่อยู่ในประกันเนี่ย จะไม่ได้จะได้
ใช่ครับ
ช้าสุด
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ตอนหลังก็มา ตามมาตรา 79 นะครับที่ตามคำสั่งปกครองที่มีการสั่งให้ปิดกิจการก็แต่โหแต่กว่าจะได้ตรงนั้นมันก็พลาดไป 5-6 เดือนนะครับทุกคนก็
ครับ
รู้สึกว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ย ซึ่ง ผู้ประกอบการในภาคธุรกิจนำเที่ยวส่วนใหญ่ก็เป็น SME ทั้งนั้นเพราะนั้นคนที่ยังอยู่ได้ก็เป็นคนที่ตัวใหญ่หน่อยนะครับเป็นระดับกลางหรือว่าระดับสูงซึ่งเป็น
ครับ
percentage ที่น้อยอีกส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบมากๆก็คือ คนที่เป็นแรงงานหรือพนักงาน
ครับ
นะครับลูกจ้างต่างๆเพราะว่าโรงแรมเองเมื่อไม่มีลูกค้าโรงแรมก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องมีการ lay off พนักงาน
ครับ
หรือว่าต้องมีการ leave without pay ก็คือให้เขาหยุดโดยที่ไม่รับเงินเดือนหรือรับครึ่งหนึ่งก็แล้วแต่จะเป็นการตกลงกันระหว่างผู้ประกอบการแล้วก็ตัวพนักงานตรงนี้
ครับ
นะครับ
คือรอบที่แล้วยังมีทุนให้สู้
ครับ
พอมันจะฟื้นควักทุนก้อนสุดท้ายหรือแม้กระทั่งที่เราเคยคุยกันว่า บางคนคือใช้เครดิต
ใช่ครับ
ไปกู้เงิน
ใช่ครับ
ซึ่งเครดิตสุดท้ายแล้วนะฮะเพื่อเอามาเตรียมแล้วพอเจอตูมนี้ปุ๊บ
ใช่ครับ ในระบบนอกระบบเราก็ใช้กันหมด
นอกระบบด้วยนะฮะ
นะฮะทุกคนก็
คือไปหมดแล้ว
ในคำว่านอกระบบอาจจะไม่ไปกู้อัตราดอกเบี้ยแต่ไปยืมเพื่อนฝูงบ้างอะไรคือใครมีอะไรก็พยายามหยิบสิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยมาใช้เพื่อทำให้ตัวเองประคองชีวิตแล้วก็เดินต่อไปให้ได้
ครับ
เนี่ยนะครับก็คือสิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการหรือบริษัท นำเที่ยวก็ดีเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยต่างได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าครับ
ครับ คือบางคนก็อาจจะแย้งว่าอ้าวรอบนี้เขาไม่ได้ล็อกดาวน์ทั้งหมดแต่เอาเข้าจริงคือบางพื้นที่มันก็ไปเที่ยวไม่ได้หรือมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ประเด็นรอบนี้นะครับผมอยากจะยกตัวอย่างอย่างแรกเนี่ยประเด็นตอนนี้ก็คือว่า ความเชื่อมั่นไม่มี นะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่ทราบว่าสรุปแล้ว ที่มีข่าวคุยกันเป็นการวงในว่าปลายเดือนนี้เราน่าจะเหลือหลักสิบนะ เดือนหน้าเราน่าจะเหลือหลักหน่วยจบกุมภาเราน่าจะควบคุมได้
ครับ
เดือนมีนามีโอกาสที่จะเดินทางได้แต่อันนี้เป็นการคุยกันภายในมันไม่ได้เป็น Public หรือว่ามันไม่ได้เป็นข้อมูลเป็นทางการ
ครับ
เมื่อไม่มีข้อมูลหรือ information ที่เป็นทางการแบบนี้จากสบคนะครับหรือฝ่ายที่ควบคุมโรคระบาดออกมานั้นความมั่นใจของผู้เดินทางไม่มีแน่นอน
แล้วการท่องเที่ยวเหมือนที่บอกคือไม่ใช่ว่าเปิดวันนี้เราไปเที่ยวเลย
นะครับ ถูกต้องครับทุกอย่างมันต้องวางแผนล่วงหน้า
ครับ
ถูกไหมครับเพราะว่าอย่าลืมว่าปัจจัยของเรื่องการท่องเที่ยวทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงินตราเหมือนกันเพราะนั้นวันนี้กำลังซื้อของประเทศก็หดลง
ครับ ครับ
นะครับคนชั้นกลางลงล่างก็คงจะต้องมาดูในเรื่องของวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตปกติก็เริ่มจะมีปัญหาแล้วเพราะนั้นคนที่กลุ่มลูกค้าที่จะเดินทางได้ก็เป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพหน่อยก็เป็นลูกค้ากลุ่มกลางถึงบนหรือกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้สูงวัย
ครับ
นะครับเป็นกลุ่มเกษียณกลุ่มเหล่านี้คือกลุ่มลูกค้าที่มีความสามารถในการเดินทางและมีอำนาจซื้ออยู่ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นผู้สูงอายุก็กลับเป็นกลุ่มเสี่ยงอีกกลุ่มหนึ่งที่มีโอกาสที่จะ ได้รับอันตรายจากการติดเชื้ออันสิ่งเหล่านี้เราเข้าใจหมดแต่ประเด็นก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่เราพยายามที่จะพูดถึงคือว่า
ครับ
ถ้าวันนี้รัฐบาลนะครับมีความชัดเจนในมาตรการในการควบคุมโรคนะครับแล้วก็ทำการประเมินวาง
ครับ
scenario ซะ นะครับว่าจากนี้ไปถึงนี้เราจะเป็นอย่างไร
ครับ
ผมว่าความเชื่อมั่นของประชาชนก็จะเกิดมากขึ้น
อืม
แล้วการวางแผนในการทำงานไม่จำเป็นว่าต้องเป็นการท่องเที่ยวผมว่าทุกๆอาชีพ
ครับ
ก็จะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เฮ้ยอย่างน้อยเราอดทนสัก2เดือนเนี่ยมันก็ผ่านไปแล้วนะ
ครับ
คราวที่แล้ว 5-6 เดือนเรายังอยู่ได้แต่ณวันนี้ก็คือว่าเราเห็นตัวเลขเมื่อวาน200กว่าวันนี้180กว่า
อืม ครับ
เราก็หวังว่าปลายเดือนนี้น่าจะเป็นหลักสิบอย่างที่ทุกคนอยากจะเห็น
ครับ
นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าถ้ารัฐบาลมีการวางทำ scenario ให้เห็นแล้วทำทุกคนให้เห็นไทม์ไลน์
อืม
ผมเชื่อว่าความร่วมมือของประชาชนจะมีมากขึ้น
ครับ
ทุกคนก็ต้อง save ตัวเองมากขึ้นทุกคนก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงยังไง2เดือนนี้ทำยังไงให้ตัวเองปลอดภัยมากที่สุดแล้วก็ดูแลคนในครอบครัวเมื่อความเชื่อมั่นเกิดขึ้นความปลอดภัยเกิดมากขึ้น
ครับ
การควบคุมโรคสามารถควบคุมได้การดำเนินการทางกิจกรรมทางเศรษฐกิจมันเกิดแน่นอน
ครับ ผมถามเรื่องเฉพาะหน้าเลยฮะเขาคุยกันถึงเรื่องของเราชนะ 3,500 บาท2เดือน
ครับ
แรงงานที่อยู่ในแวดวงธุรกิจท่องเที่ยวได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
ติดเรื่องเดิมอะฮะ
ครับ
คืออยู่ในมาตรา 33ประกันสังคม
เรา ทำ 33ใช่ครับ
ก็แปลว่าไม่ได้อะไรอีกแล้ว
ครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เราก็มีการในภาคการท่องเที่ยวก็มีการนำหนังสือทำหนังสือถึงผ่านท่านรัฐมนตรี
ครับ
พิพัฒน์นะรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวว่าเราก็อยากจะให้มีการชดเชยแรงงานนะครับหรือทำ co-payment คือการร่วมจ่ายเงินเดือนพนักงานซึ่งทางสมาคมโรงแรมเองก็มีผู้ประกอบการที่ต้องใช้ระยะเวลายาวเขาก็อาจจะขอยาวนิดหนึ่งปีหนึ่งถึง2ปี
ครับ ครับ
แต่ในส่วนของเราเนี่ยที่เป็นบริษัทนำเที่ยวเนี่ยเราคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยเราขอสัก 2-4 เดือนเราน่าจะอยู่ได้
อืม ครับ
เพราะ2เดือนแรกถ้าอยู่ในช่วงของการที่ประเมินว่ารัฐบาลกำลังควบคุมอยู่นะครับเราก็ไม่ได้ขออะไรมากทำให้ยังไงให้ลูกน้องให้แรงงานทุกคนเนี่ยพอจะมีข้าวกินพอประทังชีวิตอยู่ได้
ครับ
นะครับช่วงเดือนมกรากุมภาหลังจากนั้นมีนาเมษาเริ่มมีการปลดล็อกเราก็เริ่มกลับมาทำงานแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการที่จะฟื้นฟูหรือดึงตลาดกลับมา
ครับ
ก็ใช้เวลาอีกสัก2เดือนก็สามารถทำให้พวกเราสามารถเดินไปได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็คือเป็นความหวังอย่างหนึ่งที่เราผู้ประกอบการภาคท่องเที่ยวนะครับหรือว่าฝั่งผู้ประกอบการนำเที่ยวโดยเฉพาะเราเป็นสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศก็อยากจะฝากรัฐบาลช่วยพิจารณาในส่วนนี้เพราะว่าเราก็มองว่าในส่วนของบริษัทนำเที่ยวที่ผ่านมานั้นนะครับเป็นส่วนที่ถูกหลุดออกจากโค
ครับ
มาตรการมาตลอดนะครับอย่างที่ผมเรียนไปว่าอย่างโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็ให้
ครับ
นักเที่ยวซื้อตรงกับโรงแรมซื้อตรงกับสายการบินซื้อตรงกับ ภัตตาคารแต่ว่าในส่วนของบริษัทนำเที่ยวกลับเข้าไม่ถึง
ครับ
บริษัทนำเที่ยวก็จะมาได้มาตรการก็คือตรงอสมแต่อสมนั้นก็มีข้อจำกัดหนึ่ง
ซึ่งวงเงินก็น้อยถ้าว่าตามตรงฮะ
น้อยใช่ครับสองเนี่ยคนที่จะทำได้ก็ต้องเป็นคนที่มีแรงเพราะว่าบริษัทนำเที่ยวจะต้องสำรองจ่ายทั้งหมด 100% แล้วหลังจากให้บริการเสร็จกลับมาแล้ว15วันจึงสามารถทำเรื่องเบิกได้
ครับ
ซึ่งมันก็ต้องเป็นคนที่มีกำลังในระดับหนึ่งจึงสามารถเข้าถึงมาตรการตรงนั้นได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยคือสิ่งที่เราเนี่ยในภาคท่องเที่ยวเองพยายามดูแล้วก็ในฐานะที่เราเป็นบริษัทที่เป็นผู้ประกอบการบริษัทนำเที่ยวเนี่ยก็อยากจะทำอย่างไรให้ภาคของเรานะครับที่เป็นบริษัททัวร์นั้นสามารถที่จะเข้าถึงมาตรการแล้วก็สามารถประคองชีวิตเดินผ่านปี 64 ให้ได้
ครับอันนั้นคือกรณีมาตรการที่ภาครัฐก็ทำอยู่แล้วเราขอ option เพิ่มว่า ผ่านบริษัททัวร์ได้นะบางคนก็อยากจะเที่ยวกับทัวร์ก็ผ่านเราได้แต่เห็นว่ามีข้อเสนออื่นๆเช่นเที่ยวคนละครึ่ง
ใช่ครับ ครับ
อันนี้เป็นโครงการที่สมาคมเสนอเอง
ใช่ครับคือมีอีก2โครงการที่เราผลักดันโครงการแรกก็คือเที่ยวไทยวัยเก๋า
ครับ
นะครับเที่ยวไทยวัยเก๋าเนี่ยมันทำไว้ตั้งแต่ก่อนโควิดรอบใหม่จะระบาด
อันนี้เหมือนมันตั้งประเด็นไว้แล้วก่อนหน้านี้นะฮะ
เรียบร้อยแล้วก็ผ่านทั้งสภาพัฒน์นะครับผ่านจนกระทั่งจ่อเข้าครม.
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มาเกิดในเรื่องของเรื่องทุจริตขอจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็มีการเบรกเพื่อจะให้สร้างมาตรการในการดูแลส่วนนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็มาเจอโควิดระลอกใหม่ก็เลยทำให้โครงการนี้มันถูกเบรกไว้อยู่ปากท่อ
ครับ
นะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเราประชุมกับท่านรัฐมนตรีเราก็เลยนำเสนอขอให้ผลักดันโครงการนี้ผ่านไปก่อนเพื่อผ่านเพื่ออะไรครับประเด็นแรกคือผ่านเพื่อรอให้ปลดล็อกโควิดโครงการนี้จะสามารถ pick up ตลาดหรือฟื้นฟูตลาดได้ขึ้นมาทันที
คือไม่ใช่ว่าผ่านวันนี้เพื่อจะไปเที่ยวทั้งสภาวะแบบนี้เราก็รู้ว่าตอนนี้มันเที่ยวไม่ได้
ไม่ใช่ใช่ครับ มันไปไม่ได้แต่เราอย่างน้อยเพราะว่า
ครับ
โครงการเที่ยวไทยวัยเก่านั้นนะครับเราเนี่ยใช้เงินวงเงินเดิมที่รัฐบาลเคยให้มา 20,000 ล้านนะครับแล้วตอนนั้นใช้ไปแค่
ครับ อืม
5,000 ล้าน
ครับ
เหลืออีก 15,000 ล้านซึ่งผมเองก็ไปทำการ survey ตลาดและศึกษาวิจัยมาปรากฏสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนไทยเนี่ยเราจะเที่ยวเฉพาะ weekend ช่วง weekend เนี่ย occupancy rate หรืออัตราการเข้าพักเนี่ยประมาณสัก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่วันธรรมดาตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสประมาณ 10% นะครับไม่มีคนใช้จ่ายประเด็นต่อมาเราก็มองว่าเอ๊ะแล้วอย่างนั้นเนี่ยกลุ่มไหนที่สามารถเดินทางได้วันธรรมดาผมก็ลงไปดูตัวเลขปรากฏว่าคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ย
ครับ
มีประมาณสัก 6.7% นะครับ
อืมครับ
ที่สามารถที่จะเที่ยววันธรรมดาได้แต่พอเรามาดูคนที่อายุ 55 ขึ้นไปเนี่ย market share อีก 16 ถึง 17% ผมเลยบอกว่าอย่างนั้นโครงการนี้เราดันให้เป็นคนอายุ 55 ขึ้นไปซึ่งมี market share ประมาณ 24% แล้วก็มีอัตราของประชากรถึง
ครับ
24.38% ประมาณ
โอ้
17 ล้าน
ครับ
ที่มีคนอายุ 55 ขึ้นไป ตรงนี้ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มาก
แล้วมีกำลังซื้อด้วยนะฮะ
แล้วมีกำลังซื้อแล้วก็ให้รัฐบาลมา
ครับ
subsidize จ่าย 40% คนละไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ แล้วก็ทำให้คนเหล่านี้เดินทางได้
ครับ
ซึ่งขั้นตอนและเงื่อนไขแล้วก็detail ต่างๆเนี่ยมันทำไว้หมดแล้ว เพราะนั้นอยากให้ผ่านตรงนี้
อันนี้คือตัวที่หนึ่งครับ
ตัวที่ 1ทีนี้มาโครงการเที่ยวคนละครึ่งเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
พอช่วงนี้พอเกิดโควิดระลอก2สิ่งหนึ่งผมก็เป็นคนเก็บข้อมูลอีก เราก็มองมาอีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะครับเป็นโครงการที่ได้รับความนิยม แล้วเราเองผมเองก็เป็นการไปโหลดแอปพลิเคชันมาลองใช้ ก็สะดวกดีแล้วไปที่ไหนทุกคนเราก็จ่ายด้วยผ่านแอปพลิเคชัน เราจึงมองว่าไอเดียตรงนี้เราน่าจะมาทำกับ เที่ยวคนละครึ่งได้
ครับ
นะครับ ซึ่งเราขอไม่มากขอสักวงเงินไม่เกินคนละ 3,000 บาท สัก 2 ล้านแพ็กเกจ
อืมครับ
นะครับ ก็ประมาณสัก 2 ล้านคนใช้เงินประมาณ 6,000 ล้าน
6,000 ล้านบาทครับผม
6,000 ล้านเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ
ครับ
distribute ได้ประมาณอยู่ประมาณสัก ประมาณ 4 เท่านะครับ ก็ประมาณสัก 20,000 กว่าล้านในการที่จะ
ครับ
ดันให้เกิดการกระจายนะครับรายได้ แล้วก็เกิดการขับเคลื่อนทั้งทางเศรษฐกิจได้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยโครงการเที่ยวคนละครึ่ง ผมก็เชื่อว่าก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนนะครับภาคการท่องเที่ยวและฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
ที่สำคัญก็คือว่า เป็นอะไรที่ภาคการท่องเที่ยวสามารถฟื้นตัวได้ทั้งระบบนะครับ โดยเฉพาะเราต้องการผลักดันโครงการเที่ยวผ่านทัวร์นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าคนไทยเราปัจจุบันเที่ยวเองเนี่ยประมาณสัก 90% บริษัททัวร์นั้นประมาณ
ครับ
10% แต่ท่านอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดวันนี้เรามีการรณรงค์แล้วก็ให้เที่ยวผ่านทัวร์ประเด็นสำคัญคือประเด็นแรก วันนี้เราต้องการความปลอดภัย เมื่อต้องการความปลอดภัยบริษัทนำเที่ยวเนี่ยครับจะเป็นกลไกหลักในการที่วางแผนในการดูแลนะครับแล้วก็ออกมาตรการในการ service ทั้งตั้งแต่ลูกเด็กเด็กแรงถึงคนแก่
ครับ
ผมว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันอยู่ในช่วงที่เป็น next normal หรือภาวะที่มันไม่ปกติ
อืม จะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่เที่ยวและกังวลก็คือเหมือนจะมีคนดูแลท่านใช่ไหมฮะจะเลือกพาไปยังจุดที่ปลอดภัย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ถูก
มาตรการไประหว่างที่จะต้องดูแลอะไรยังไง
ใช่ครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็ประเด็นต่อมาเนี่ยคือบริษัทนำเที่ยวก็จะเป็นคนหนึ่งในการที่ช่วยคัดกรองวางแผนการเดินทางที่มีคุณภาพ อย่าลืมว่าบริษัทนำเที่ยวด้วยความที่เราเป็นมืออาชีพเนาะเราก็จะรู้ว่าที่ไหนควรจะไปที่ไหนไปแล้วดีมากดีน้อยราคาอะไรยังไงสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พวกเราเป็น service provider หรือเป็นคนให้บริการ เราก็สามารถที่จะช่วยเติมคุณภาพเหล่านี้ทำให้ลูกค้านั้นมีความคุ้มค่าในการใช้จ่ายได้มากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นกลไกตรงนี้แหละคือสิ่งหนึ่งที่เราพยายามมองว่าเราถูกตัดออกจากวงจรในการมาตรการครั้งแรก
อืม
ซึ่งผู้ประกอบการเองก็มองว่ามันเป็นความที่รู้สึกว่าเราถูกมองข้ามไป
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเราคือกลไกสำคัญมาก เราบอกได้ว่า 60 ปีของประเทศไทยการท่องเที่ยวที่ผ่านมา บริษัทนำเที่ยวคือหัวใจหลัก คือหัวหอกหลักในการนำพานำตลาดทุกประเทศเข้ามาในประเทศไทย
ครับ
นะครับ เพราะพวกเราเนี่ยก็ต้องเป็นหน่วยรบเป็นหน่วยกล้าตายในการที่ไปสรรหาสินค้าใหม่ๆ หาตลาดใหม่ๆนะครับ แล้วก็ปีปีหนึ่งเราสร้างรายได้อย่างปี 62 เนี่ยเฉพาะบริษัทนำเที่ยวผมเก็บตัวเลขมา เราสร้างรายได้ให้กับประเทศไม่ต่ำกว่า 600,000 ล้าน
ครับ
นะครับ วันนี้เนี่ยเราต้องการเงินแค่ประมาณสัก 10,000 15,000 ล้านที่เข้ามา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรา ขอเข้ามาในนี้10,000 หรือ 15,000 ล้าน ไม่ใช่บริษัทนำเที่ยวได้ แต่บริษัทนำเที่ยวเป็นแค่ตัวกลางแล้วก็กระจายไปอยู่ดี
ก็จะกระจาย
เพราะว่า
เพราะผ่านจากเราก็เป็นโรงแรมเป็นร้านอาหารเป็นรถ
ถูกครับก็ลด ร้านอาหาร ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลาท่านเที่ยวเอง ท่านอาจจะเอ๊ะนึกแค่โรงแรมกับร้านอาหารจบ แต่ถ้าบริษัทนำเที่ยวก็จะบอกว่าพี่ๆที่นี่ก็ดีนะไปเที่ยวที่นู่นไหมที่นี่เปิดใหม่นะแทนที่พี่จะเที่ยว2ที่พี่เที่ยว4ที่ไหมนี่ครับคือเทคนิคหรือว่าคือความเป็นมืออาชีพที่สามารถมาเติมเต็มแล้วก็จะทำให้การใช้จ่ายของลูกค้าหรือนักเที่ยวเองเนี่ยทำให้เกิดความคุ้มค่าได้มากขึ้น
ครับ ไอเดียนี้จะเป็นจริงมันต้องเดินยังไงฮะต้องเสนอทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ตอนนี้เราก็เสนอเข้ากระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาได้มอบหมายให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ใช่ไหมฮะ ครับ ครับ
นะครับเป็นคนทำเรื่องหลังจากนั้นก็จะต้องเข้าสบสหรือสบคฝ่ายเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับแล้วก็เข้าไปสู่คณะกรรมการคือครม.เศรษฐกิจหรือว่าตัวสภาพัฒน์
ครับ
นะครับสุดท้ายก็ถึงเข้าครม.ขั้นตอนก็จะเป็นประมาณนี้
โอ้ ทางเดินมันไกลพอสมควรนะฮะ
ไกลพอสมควรและที่สำคัญก็คือว่า
ครับ
ทุกโครงการเราก็เข้าใจนะครับเพราะว่าเม็ดเงินเนี่ยมันเป็นงบประมาณของแผ่นดินเพราะนั้นทุกโครงการที่เราจะทำเราก็ต้องมีการศึกษาผลกระทบทางเศรษฐกิจความคุ้มค่าในการลงทุน
ครับ
นะครับแล้วก็มิติในเรื่องของทางสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมซึ่งสิ่งเหล่านี้เราก็เข้าใจแล้วเราก็พยายามที่จะทำข้อมูลให้มีความครบถ้วน
ครับ
นะครับ
ผมยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมถ้าสมมติเป็นโครงการ เที่ยวคนละครึ่งสมมติผมอยากจะเที่ยวผมก็ติดต่อไปที่บริษัททัวร์บอกผมใช้สิทธินะ
ครับ ครับครับ
ถ้าสมมติว่าเขาผ่านกระบวนการอะไรแล้วและหลังจากนั้นทัวร์ก็จะจัดการให้ผมแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่ภาครัฐเขาจะช่วยไม่เกิน
ครับ
3,000
ครับ
ที่เหลือผมก็ออกเองอีกส่วนหนึ่งผมก็จะได้เที่ยวแบบถูกลง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็รู้สึกปลอดภัยเพราะไปกับทีมที่เขาจัดการบริหารจัดการให้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่เป็นมาตรการหนึ่งที่เสนอแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือที่มันมีอยู่แล้วคือเราเที่ยวด้วยกันก็เปิดช่องให้บริษัททัวร์
ครับ ขึ้นไปบนระบบได้แต่แทนที่ว่า
ได้เป็น option เผื่อเขาจะเลือกมากขึ้น
เผื่อเขาจะเลือกซื้อผ่านบริษัททัวร์ให้บริษัททัวร์เป็นคนดำเนินการให้
ครับ ครับ
ผมว่าทุกอย่างเนี่ยมันเปิดให้มันมี choice หรือว่ามีทางเลือกให้ผู้บริโภคมากขึ้น ก็ทุกคนก็มีโอกาสและมีรายได้นะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่เราคุยกันก็คือต้องรอให้โควิดมันสงบนะฮะเพราะฉะนั้นระหว่างที่มันไม่สงบเราก็ขอว่าช่วยค่าแรงคนงานที่อยู่ในระบบเพราะเราไม่ได้จากเราชนะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
3,500 ไปติดเงื่อนไขประกันสังคม
ใช่ฮะ ใช่ครับ
แต่เราคือคนที่ได้รับผลกระทบหนักหนาสาหัสที่สุด
ครับ
และทุนหมดแล้วว่าตามตรงนะฮะในรอบนี้
ใช่ครับ เราก็ก๊อกสองไม่เหลือแล้วครับ
ครับ ทีนี้ถ้ามองต่อไปครับตอนนี้เดี๋ยวเขาจะเริ่มฉีดวัคซีนแล้ว
ครับ
มันพอจะเป็นความหวังให้กับการท่องเที่ยวได้ไหมฮะ
ผมคิดว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยอย่างหนึ่งนะครับมันเป็นความหวังแน่นอนเพราะว่าวันนี้ เราไม่ได้มองแค่ตัวประเทศเราแต่เรามองการท่องเที่ยวทั้งโลกนะครับ
ครับ
UNWTO ก็ประเมินไว้ว่า10เดือนแรกของการท่องเที่ยวโลกเนี่ยตกไปประมาณสัก 72% นะครับคือตัวเลขนักเที่ยวลดลงไปประมาณสัก900ล้านคนทั่วโลกนะครับแล้วก็ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกกระทบหนักที่สุดหายไปถึงประมาณ
ครับ
82% เพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นความหวังของการท่องเที่ยวโลกเพราะว่าการท่องเที่ยวมันกลายเป็นปัจจัยหรือเป็นวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ไปแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีความเชื่อว่า รอให้มีสตางค์มีเวลาค่อยเที่ยวเพราะนั้นก็จะเป็นคนที่มีอายุออกมาเที่ยวแต่คนรุ่นใหม่ไม่ใช่คนรุ่นใหม่เที่ยวถี่และเที่ยวถูกมีเวลาก็เที่ยว
ครับ เขาก็บริหารจัดการว่าเก็บส่วนหนึ่งเที่ยวส่วนหนึ่ง
บริหารจัดการถูก เพราะก็ถือว่าการเดินทางคือการเรียนรู้การสร้างประสบการณ์และสร้างวิสัยทัศน์เป็นการ
ครับ ครับ
refresh ให้ตัวเองมีทักษะและมีมุมมองที่ดีขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเองเนี่ยนะครับก็คือ กลายเป็นว่าไอ้โควิดวัคซีนหรือวัคซีนที่กำลังเกิดขึ้นก็กลายเป็นความหวังว่าถ้าประเทศใดมีการฉีดแล้ววัคซีนที่ทำออกมาต่างได้รับผลได้ดีนะครับ
ครับ
มีความเสถียรมีประสิทธิภาพแล้วคุ้มกันโรคได้ผมก็เชื่อว่าในแต่ละประเทศก็จะเริ่มมีการเปิดการเดินทางซึ่งในเบื้องต้นที่ผ่านมาเราก็ใช้วิธีการกักตัว14วันแต่ถามว่ากักตัว14วันนั้น เราได้ลูกค้าไหมก็ได้กลุ่มหนึ่งแต่กลุ่มเล็กๆ
คือ
จาก
มีคนที่เขายอมมาอยู่กับที่14 วันแต่น้อยมากใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ น้อยมากก็ตัวเลขที่ผมได้มาล่าสุดรู้สึกประมาณ
ครับ
1,300 คน
คือ
พัน
มาจากต่างประเทศเครื่องเหมาลำมาลงปุ๊บ
ถูกฮะแล้วก็ยอมกักตัว
อยู่ในโรงแรม14 วันคือพวกนี้อยู่เที่ยวได้ยาวๆเป็นเดือนเขาถึงกักตัวได้ครับ
ใช่ฮะแต่ว่าประเด็นก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมาก
ครับ
1,300 ล้านเอ้ย 1,300 คนที่เข้ามากลับไม่มีใครมีโควิดเข้ามาเลย
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าก็น่าจะเป็น
ครับ
information ที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่รัฐบาลควรจะหยิบมาวิเคราะห์นะครับว่าพอเราทำมาตรการต่างๆเราทำอย่างไรให้ปลอดภัยเราก็ทำอย่างไรให้ประชาชนเกิดความมั่นใจผมว่าเรื่องโรคระบาดประเด็นเดียวก็คือว่ารัฐบาลต้องสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนแล้วก็สร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวให้ได้นะครับประเทศเราก็จะเดินต่อไปได้
ครับ ครับ ครับผมจินตนาการให้เป็นรูปธรรมสมมุติจีนสักเมืองหนึ่ง
ครับ
เขาฉีดวัคซีนครอบคลุมคนของเขาจนกระทั่งปลอดภัย
ครับ
บ้านเราฉีดไปถึงจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าปลอดภัย
ครับ
เขามาเที่ยวเราได้
ครับเราไปเจอ
เราไปหาเขาได้
ครับ
โดยไม่ต้องกักตัวใช่ไหมฮะนั่นคือภาพสุดท้ายที่เราคาดหวังกันไว้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆตอนนี้เรายังไม่ต้องนึกระหว่างประเทศเนาะแล้วก็ตอนนี้เอาแค่โควิดยังไม่มีนะครับผมก็มีนำเสนอว่า วันนี้เราเปลี่ยนเราทำ red zone กับ green zone ได้หรือไม่
ครับ
วันนี้เรามี28จังหวัดเป็น red zone
อืม
แต่เรามี green zone เนี่ยเราตั้ง criteria ตั้งเงื่อนไขมาเลยว่าจังหวัดไหนถ้ามีคนปลอดโควิดเกินกว่า30คนขึ้น30วันขึ้นไปหรือ15วันขึ้นไป ตอนนี้เราให้เขาเดินทางภายในจังหวัดได้ไหม
อืม
เราให้
ครับ
เขาทำ micro event สักจังหวัดละ5ล้านบาทแล้วก็ให้เขาเกิดพฤติกรรมในการเดินทางอย่างน้อยคุณก็ไปสร้างอาชีพสร้างโอกาสให้กับคนในจังหวัดนั้นๆเขาได้มีกิจกรรมแล้วสามารถประกอบสัมมาชีพได้นะครับเพราะว่าการทำอีเวนท์ทุกอย่างเนี่ยนะครับอย่างสสปนหรือ
ครับ
TCEB ตอนนี้ก็พยายามให้ทางร่วมกับสกสวกำลังทำงานวิจัยในเรื่องของ Festival Economy นะครับก็คือการทำกิจกรรมหรือว่าทำอีเวนต์ต่างๆนะครับให้เกิดผลกระทบการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจอันนี้ก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งในการที่ทำกิจกรรมเล็กๆในพื้นที่ที่เรามองว่ามันเป็น Green Zone
ครับ
แล้วก็ให้เงินเขาไปเล็กน้อยในการทำครั้งหนึ่งจังหวัดละ5ล้านบาทผมว่าเหลือเฟือ
ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดการเชื่อมั่นนะครับเกิดการเดินทางนี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำจังหวัดเล็กๆในประเทศเราทำโมเดลตรงนี้ได้แล้วแล้วเราก็หาวิธีถอดบทเรียนตรงนี้แหละครับแล้วพอจังหวัดระหว่างประเทศมันโตขึ้นเราก็ค่อยเอาวิธีแบบนี้แหละครับมานั่งคุยกับเขา
อืม
ผมเชื่อว่ามันจะมีทางทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้น
ครับ
แล้วมาตรการของเราออกมาเนี่ยนะครับก็จะมีตัวชี้วัดแล้วก็จับต้องได้
ครับผมต่อยอดจากคุณอดิตนะฮะถ้าเป็นภาพเช่นว่าสมมุติจังหวัดทางภาคอีสานบางจังหวัดเขาไม่พบผู้ติดเชื้อเลยหรือพอติดไปถึงจุดหนึ่งปลอดเชื้อแล้ว
ครับ ครับ
2จังหวัดนี้อยู่ติดกัน 3-4 จังหวัด
ครับ
เอางบประมาณไปให้เขาเที่ยวในกลุ่มนี้เพราะเขาต่างคนต่างปลอดภัย
ใช่ครับ ใช่
คือเข้าใจว่าคนจะกังวลว่าจังหวัดแดงไปหาเขาเนี่ยอันนี้มาตรการมันจะเยอะต้องเอาเอกสารอะไรเต็มไปหมด
ถูก ใช่ฮะ
ไปเที่ยวยากมากแต่ให้เขาเที่ยวด้วยกันเองสิ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วค่อยๆขยายวงจากตรงนั้นไป
เป็นกลุ่มจังหวัดเล็กๆนะครับให้เขาเดินไปมาหาสู่กันได้นะครับไม่งั้นทุกวันนี้ทุกคนก็รอนั่งรอ
เพราะถ้ารอมาตรการเดียวกันก็เมื่อไหร่ล่ะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับและอีกอย่างหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เรามองก็คือว่าวันนี้ในเมื่อรัฐบาลมีการสร้างตัวชี้วัดธรรมะชี้วัดในแต่ละจังหวัดความหนักเบาของผู้เชื้อโรคตัว ผู้ติดเชื้ออยู่แล้วนะครับ
ครับ
เหตุใดไม่นำข้อมูลเหล่านั้นล่ะครับมาวางแล้วคิดนะครับอย่างพวกเราเนี่ยผมคิดว่าในฐานะที่เราทำงานด้านวิชาการมาด้วยนะครับเราก็มองว่า red zone กับ green zone นะครับ green zone เนี่ยก็ตั้ง criteria หรือว่าเงื่อนไขเกิน30วันขึ้นไปปลอดเชื้อเฮ้ยให้เขาทำกิจกรรม
อืม
นะครับเชิงพาณิชย์ได้แล้วนะทำกิจกรรมทางด้าน
ครับ
entertain ได้แล้วนะอย่างน้อยทำให้เกิดการกระจายรายได้
ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญคือคนเมื่อเห็นแบบนี้เขาจะมีความหวังเมื่อมีความหวังการลงทุนจะเกิดขึ้น
ครับ จริงๆกุมภาพันธ์ครับปีนี้ครับคุณผู้ชมจะมีวันหยุดยาวอยู่3รอบแต่ดูสถานการณ์แล้วอาจจะลำบากสักนิดนึงถ้ามองเลยไปถึงว่าสงกรานต์ปีนี้หยุดยาว6วัน
ครับ
เราน่าจะได้เที่ยวกันไหมครับถ้าให้ลองประเมิน
ผมมองประเมินเนี่ยพวกเราคือคุยกันในวงในนะครับก็เชื่อว่าเมษาเราน่าจะเริ่มมีการเดินทางกันได้ครับ
ครับ ก็ต้องด้านหนึ่งก็ต้องฝากนะฮะช่วงนี้ก็ถ้าท่านช่วยกันไม่ไปเพิ่มคนเพิ่มเชื้อ
ครับ
ทุกอย่างมันจะได้กลับสู่สภาวะปกติเราก็จะได้เดินไปด้วยกันได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นกำลังใจให้คนภาคท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่ง
ขอบคุณมากครับ
และก็หวังว่ามาตรการที่เสนออันนี้ส่งเสียงไปเผื่อว่าผู้เกี่ยวข้องก็จะได้ยินบ้าง
ครับ ครับผม
ครับสู้กันต่อนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวที่เป็นชีวิตจริงๆนะฮะอย่างที่เราคุยกันไปว่าทุนก้อนสุดท้ายลงไปหมดแล้วครับกับการท่องเที่ยวรอบใหม่แล้วโควิดมันดันกลับมาระบาดอีกรอบหนึ่งระหว่างนี้จะช่วยยังไงให้เขาประคับประคองไปได้และแผนการหลังจากนี้อย่างที่เราคุยกันย้ำกันนะครับว่าคนจะเที่ยวไม่ได้ตัดสินใจทันทีทันใดเขาอยากได้ความชัดเจนเพื่อจะได้วางแผนท่องเที่ยวได้ก็หวังว่ามีนาคมเมษายนเราจะได้กลับมาเที่ยวกันอย่างมีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือเรื่องราวของคุยให้จบข่าวในค่ำคืนวันนี้นะครับกลับมาพบกันได้ใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ 23 นาฬิกาโดยประมาณคืนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ครับ